สวัสดี วันนี้ผมจะมาทดลองบินซาต้านะครับ พร้อมแล้วไปดู คน วันนี้ผมจะมาสอนบินซาต้ากัน แต่จะบินยากนะเพราะผมก็บินไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน อย่างแรกให้ปล่อย skill ไป ไปยิง ยิง โอ้ย มาละต้องบินให้ครบ 5 stack นะ ตีไปหนึ่งที เฮ้ย 5 stack ให้กูสิ โอ้ย บิน 5 stack ยากมาก นี่ไง 5 stack แล้ว นี่ไง 5 stack แล้วเนี่ย ลำใหม่รอบหนึ่ง มันได้แค่ 4 stack เก็บ stack ครับ เก็บ เก็บ โอ้ย เก็บยาก เอามา หนึ่ง สอง สาม ยิงไป โอ้ what the fuck หนึ่ง โอ้ย ทำยากกว่าแม่ง มันต้องทำไงวะ อย่างแรกให้ปา skill ไป เฮ้ย มึงอย่าบิน 2 stack ดิเหี้ย บินไป 1 stack ตุ๊บตุ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ย บินยาก เนี่ย อย่างแรกให้เราบินไป เออ ยิงไป เออ เดี๋ยวเอง 1 stack ยิงไป เออ ครบ 5 stack ตุ๊บ นี่ได้แล้ว คือมันบินยากมาก ข้างท้าย สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ เฮ้ย เหี้ย ยิง จุ๊บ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  นี่ได้แล้ว โอ้ย เอาแบบไกลๆนะ ไม่ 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 มาใหม่ ใหม่ จุ๊บ ปึ๊บ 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 นี่ ปึ๊บ นี่ได้แล้ว โอเค ก็วันนี้ขอตัวแล้วกัน แม่งลำโคตรยากเลย ถ้าใครลำได้ก็มึงก็ลำไปเถอะไอ้สัส วันนี้ขอตัวไปแล้ว บ๊ายบาย คลิปสั้นๆ
อยู่ดีๆ ก็หาย ตายไม่บอก อยู่ดีๆ เปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม